สวัสดีครับสวัสดีเช้านี้ครับผม สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง เวลาตอนนี้นะครับ ศูนย์เก้าสิบ นาทีครับ ค่อนข้างสายสักนิดหนึ่งเนื่องจากเมื่อคืน ทำงานดึกทำงานดึกก็คือขับรถ สาธารณะแท็กซี่ กลับเข้าดึกนะครับผมติดผู้โดยสารไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็เลยดึกนะครับก็เลย ตื่นสายนิดหนึ่งเราก็ยืดเวลาออกไปอีกนะครับผมอ่ะเวลาเป็นของเรานะครับแน่นอนที่สุดเราจะใช้เวลานั้นอย่างไรแค่นั้นเองครับ เราก็ใช้เวลาในห้านาทีถึงสิบนาทีมาออกกำลังกายเล่นลูกกลิ้งนะครับผม ดันกั้นเกร็งทำเท่าที่เราทำได้ทำเท่าที่เราทำไหวนะครับผมเพียงแต่ว่าเราจะทำหรือไม่ก็แค่นั้นเองแน่นอนอยู่แล้วทำใหม่ๆมีปวดแขนปวดหลังปวดหน้าท้อง แทบจะฉีกหน้าท้องนะครับผมเราก็ลองทำดูนะครับค่อยๆทำค่อยๆดันนะครับ ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าทำได้ทุกคนเพียงแต่ว่าจะทำหรือเปล่าครับผม เริ่มครับ อย่างที่ผมบอกเป็นประจำทุกคลิปว่าระบบหายใจนะครับสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆดันลูกกลิ้งออกไป เกร็งหน้าท้องไว้กั้นลมหายใจไว้นะครับเกร็งหน้าท้องไว้มากๆครับแล้วดึงกลับมาปล่อยลมหายใจออกยาวๆ อย่างนี้ครับสูดลมหายใจเข้าลึก ดึงกลับมา ประมาณนี้ครับ อย่างนี้ครับผมประมาณนี้นะครับ อ่ะเริ่มครับทำแบบเต็มรูปแบบนะครับทีนี้ครับ ค่อยๆทำนะครับไม่ต้องรีบมาก ถ้าเรารีบถ้ายืนเนี่ยมันจะเหนื่อยมากครับ หน้าท้องเราถ้าเราทำได้ไประยะหนึ่งเนี่ย จะอยู่ตัว แล้วก็ตึง แน่นอนครับว่าภาษาบ้านๆว่า ภาษาแบบ ก้อนเนื้อหน้าท้อง กล้ามเนื้อหน้าท้องขึ้น หรือภาษาสากลว่าซิกแพคบอก ขึ้นครับมันจะเป็นลูก และแต่สรีระร่างกายของแต่ละคนว่า เนื้อมากเนื้อน้อยก็ว่ากันไปนะครับบางคนขึ้นนี่สวยเป็นลำนะครับนะครับ เล่นลูกกลิ้ง ลองไล่ดูคลิปเพื่อนๆที่เล่นลูกกลิ้ง คนที่เล่นจนประสบความสำเร็จนะครับ สวยมากครับ กล้ามเนื้อหน้าท้องเขาสวยครับ ยิ่งเขาเล่น กล้ามด้วย ภาษาสากลว่ายังไงนะเล่นเวทป่ะ ยก อย่างเงี้ย สวยนะครับ ออกปีกออกอะไรออกข้างร่วมด้วยแล้วก็สุดยอดครับ แต่ผมเล่นแต่ลูกกลิ้งนะครับ เล่นแต่ลูกกลิ้งนะครับ ทำไปคุยไปนะครับ รู้สึกเหนื่อยหยุด แล้วไปต่ออีกจุดหนึ่งนะครับ สนุกครับลองเล่นดูครับ ถ้าเราเล่นถึงจุดที่ อยู่ตัวแล้วเราจะรู้สึกว่า ความแตกต่างของสรีระร่างกายเรา ดีครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ